สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dearis Doll นะคะ วันนี้อยู่กับ Dearis Doll
ตูนแฮร์เวอร์ชันค่ะ
อะไรนะคะ
ตูนแฮร์เวอร์ชันค่ะ
มีแบบสั้นๆไหม
มีค่ะ
ว่า
ตูน ได้เลยจ้ะ
ไม่น่าจะเป็น hair version น่าจะเป็นตูนเหม็นมากกว่า แต่เป็นเหม็นอย่างนี้
มีความสุขค่ะเดี๋ยวพาไปมีความสุขกันปันสุขนิดๆหน่อย
เดี๋ยว วันนี้จะพา ไปมีความสุขกัน นี้เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะลงในช่วงของวัน Valentine
ๆค่ะ
ซึ่งเป็นวันแห่งความรัก เราจะมาแบ่งปันความสุข แบ่งปันความรักที่เรามีให้กับน้องหมาที่เป็นหมาจรจัด
ใช่ค่ะ หมาจรจัดที่ไม่มีเจ้าของเนาะไม่มีบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ไม่มีเจ้าของที่อยู่ข้างทางนะคะก็คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนเจี๊ยบเป็นเพื่อนของพวกเราเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
นางให้อาหารสุนัขจรจัดเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะอยู่ทุกวันอยู่แล้วเราก็เลยไปขอคำแนะนำเพราะว่านี่เป็นบอกตรงๆว่าเป็นครั้งแรก
ประจำอยู่แล้วปกติของเขาอยู่แล้ว
เป็นครั้งแรกของหนูเคยไหม
ใช่ค่ะใช่เหมือนกันเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมแต่บอกก่อนว่าสิ่งที่อยากให้ทำเนี่ยคือต้องขอย้อนไปก่อนวันที่จะถ่ายคลิปวันนี้นะคะ ก่อนย้อนไป 2 วันเนี่ยก็คืออยู่ๆน่ะหน้าบ้านของเดียริสก็มีหมาตัวดำตัวหนึ่งอยู่ๆก็โผล่มาน่ารักมากเราก็เลยแบบอุ๊ยหนูมาจากไหนอะลูก เราก็เลยลองให้แคบหมูนางกินปรากฏนางกินว่ะก็เลยให้ชิ้นที่2ชิ้นที่3จนหมดถุงจนรู้สึกว่าอ้าวนางกินไม่หยุดเลยเราก็รู้สึกนางน่ารักก็เลยถ่ายคลิปลง
อืมอืม
TikTok เรารู้สึกแบบเรามีความสุขกับหมาตัวนี้จังคือด้วยความที่เราเคยเลี้ยงหมามาก่อน
ใช่ไหม
แล้วพอมันหมดรุ่นของมันไปเราก็ไม่ได้เลี้ยงอีกแล้ว จนแบบเป็นประมาณ 2-3 ปีที่เราไม่ได้เลี้ยงหมาเราก็แบบโหยหาอยากมีหมาอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากที่เราให้แคบหมูน้องไปเราก็บอกว่ามาวันพรุ่งนี้สิพรุ่งนี้ตรุษจีนเนี่ยเขาไหว้ที่บ้านฉันไหว้เผื่อได้กินอะไรดีๆนะ
อืมอืม อืมอืม
วันรุ่งขึ้นวันตรุษจีนตอนเช้ามาแต่เช้า
นางมาอุ๊ย เออเออแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เมื่อกี้สะกิดเข่า
นิดนึงค่ะลูกสะบ้าลูกสะบ้า
สะกิดอ๋อเอาลูกสะบ้านะครับก็คือพอสะกิดไม่ใช่สะกิดดิ
สะกิดฉันน้องหมามากินแคบหมูต่อไงเอ่ย
มากินแคบหมูตอนบอกว่า ตอนเช้ามานะเขาไหว้วันตรุษจีนเผื่อจะได้กินอาหารดีๆน้องมาปรากฏน้องมาก็ให้อาหารที่เราไหว้แบบไหว้แบบอะไรเงี้ยเราก็ให้น้องแบ่งให้น้องกิน
อืมอืม อืมอืม อืม
น้องก็ยังอยู่จนแบบกลางคืนเราเดินไปเข้าห้องน้ำเดินหรือเราเดินแบบคือต่างจังหวัดห้องน้ำจะอยู่นอกบ้านเราเดินไปเข้าห้องน้ำหรือเราเดินไปที่บ่อน้องเดินตามสรุปตอนนี้น้องมาอยู่บ้านแล้วนะ
ใช่ไหมเป็นที่เรียบร้อย
เราก็เลยรู้สึกว่า
เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงน้องไปเลย
ไหนๆละเราให้น้องแล้วเราก็เลยอยากแบ่งปันความรักที่เรามีให้น้องไปวันนั้นน่ะให้เราแบบขับรถมอเตอร์ไซค์บึนบึนบึน
อืมอืม
<laughs> ไม่ใช่นะคะ
ไปกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่แล้วค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่า เราอยากจะบึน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 เลยมอเตอร์ไซค์ทางอีดอกกระเทยสตินะเนาะ
นี่นะคะบึ้นเสร็จแล้วค่ะ ใช่
สติกระเทยน่ะสั้นนะ
แต่กินได้นั้นอ่ะ
ในขณะที่พูดเนี่ยกินได้เลยนะไม่ใช่แม่
อ้าว เอาเหรอเอาเหร
ในขณะที่กระเทยพูดอะไรอย่าได้เข้ามาในหัวเลยแป๊บเดียวเลยนะคือกระเทยหลุดเลยนะคือในขณะที่น้องหมามาบิดรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่อะไรต่อ
อย่านะไปหมดเลย ไม่ใช่มาหาหนูวันตรุษจีนลูก
ในขณะที่มอเตอร์ไซค์มาหาหนูไม่ใช่
มาเป็นอาหารให้หนูวันตรุษจีน
เดี๋ยวเอาใหม่อีเดีย
มาแล้วอ่ะหนึ่งสองไป
เดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่ <coughs> ในขณะที่ เราเลี้ยงน้องหมา
น้องหมามาอยู่ให้เราเลี้ยง <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหม
กูมองสติกูอะอะไร
สามสองหนึ่งไป
อะไรดึงสายตากูไม่ได้เลย อ่ะ
แต่กินได้นะ
<coughs> ในขณะที่น้องหมาก็กินได้ไม่ใช่
โอเคโอเค ไม่ใช่ อ่ะต่อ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 เริ่มเริ่มอ่ะไป เดีย ก็ได้นะ
เอาใหม่คัดได้ไม่คุณแม่อย่าสิ
เหรอ
<coughs> แวะกินก่อนไหมล่ะเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อไม่น่าจริง
น้องก็แค่น่ารักเนาะ อะไร อยากให้ผู้ชมเห็นจังเลยก็น่ารักนะเนี่ย เขินมากเขินซะตัวใหญ่เลยกู
เขาจะมาตีตอนแรกตัวเล็กกันเนาะ
เออตัวเล็ก
หลังจากที่น้องมาอยู่บ้านเราได้เลี้ยงน้องแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามอบความรักให้น้องให้อาหารน้องแล้วเราก็ลองแบบ ไปให้น้องแบบ อื่นๆที่ยังไม่มีบ้านอยู่ที่เป็นพวกเดียวกับน้องที่มาอยู่บ้านเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราลองแบ่งปันเขาบ้างดูว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวนี้จะพาไปดูความรักของเราสองคนที่มอบให้กับน้องหมานะคะยังไงใครที่ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม ใช่ ใช่เพราะมีอีกเยอะ เยอะมาก ใช่ค่ะ
subscribe ด้วยแล้วก็ ก่อนดูเนี่ยก็ไปติดตามพี่บีได้ที่
พี่ตูนค่ะ
ก็ไปติดตามพี่ตูนนะคะ
พี่ตูนค่ะร้านเสริมสวยแฮร์เวอร์ชันนะคะ
แฮร์เวอร์ชันนะคะเดี๋ยวขึ้นให้นะคะแล้วก็สามารถติดตามเดียริสทางช่องทางต่างๆว่าจะเป็นInstagram นะคะ Facebook Fanpage นะคะ YouTube Channel แล้วก็ TikTok นะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ถือให้หน่อย
เรามาเลย1กระสอบเต็มมาในวันนี้
ตุ๊ดปันสุกค่ะ
ตูนปันสุกมามอบอาหารให้กับน้องหมา
นี่
ฮะ น้องสุยหนึ่งกรบมันเรียกมากินอาหารเร็วมา น้องจะมาไหมน้องจะมาไหมลองดู
น้องจะกลัวเราไหม
เร็วมา
หมู่บ้านอีก
นางยังเขินอยู่ว่าแบบ
เดี๋ยวไปให้หน้าหมู่บ้านเพราะหน้าหมู่บ้านหมาเยอะมาก
นางยังเขินอยู่
นะคืน ไปแล้วไปแล้วดูสิ เดี๋ยวสักแป๊บนึงจะไปแย่งมันกิน แป๊บนึงเดี๋ยวจะแย่งหมาน้องกิน
มีเรื่องโชคดีจะบอกค่ะเข้ามาใกล้ๆค่ะกล้อง
ว่า
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องอยู่แล้วเพราะว่าน้องไม่กล้ามากินดูน้องอยู่ดิดูน้องดิ ดูน้องดิ นี่ไงน้องมากันหลายตัวแล้ว แม่ตูนเอาเลยค่ะหญิงสาวผู้ใจดี บอกเลยว่ารอบนี้คือมีความสุขมากปิ่มเปรมมากนะคะเพราะว่าเราจะมามอบความรักนะคะมาปันสุขให้กับน้องหมาในวันนี้เนาะแม่เนาะ
เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวชิมก่อน
คุณ วันนี้นะคะ
มันเชื่องมันเชื่องน่าจะถูกจนมันเชื่อง
วันนี้ได้เพื่อนรักมานะคะ ร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ไหน
บิ๊กซีนครปฐมค่ะ
<laughs> ไปอุดหนุนได้นะโทรศัพท์เดียริส เวลามีปัญหาหรือจะโทรศัพท์ใหม่ก็คือมาจากเพื่อนเท่านั้นนะคะ แล้ววันนี้คือเพื่อนก็มาแบบไกด์แนะนำให้เราว่าเป็นครั้งแรกที่เราเคยทำแบบอย่างนี้ให้กับน้องหมา นะคะก็ ดีใจนะคะ
ดีใจที่หมาเห่าด้วย
ดีใจที่หมาเห่า
แม่ลูกอ่อนนะคะคนนี้ น่ารักเชียวขอกินนมหน่อยสิ
น้องเป็นมะเร็ง อุ้ยลูกน่าสงสารน่ะ นี่คือน้องอิ่มให้แค่นี้อิ่มแล้วใช่ไหมหรือว่า
ใช่แต่ไม่ค่อยเจอเขา
หรอ
นานๆจะเจอเขาทีเพราะว่าไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน
อุ้ยน่าสงสาร
แต่ถ้าเลิกงานกลับบ้านอ่ะเจ๊เจอเจ๊จะให้เขาตลอดเขาแล้วแต่เขาจะออกมาแล้วแต่
หรอ หรอ ถ้าเกิดใครที่อยู่แถวนี้นะคะอยู่แถวตลาดปฐมมงคลนะถ้าเจอน้องหมาตัวนี้นะ ใครที่แบบมีส่วนเกี่ยวข้องสามารถช่วยน้องได้เรื่องมะเร็ง ที่ปากมดลูกน้องนี่ไงก็รบกวนช่วยหน่อยนะน้องน่าสงสารจริงๆนะคะแต่ถ้าใครเจออาหารอะไรก็ให้น้องด้วยนะคะ มาเร็วมานี่ รู้สึกอิ่มเอมปิ่มเปรมใจว่าเราจะได้ชาติหน้าเราเป็นนางฟ้าหมาค่ะ
งานดีอ่ะ
กูไม่ได้ทำกูไม่ได้ไอ้นี่แล้วนะสนใจหมาแล้วตอนเนี้ยกูผู้ชายน่าสนใจมากกว่าอีกดอก
ถือ ทุกคนคะโฟกัสเดียริสค่ะ
ร้อนจังเลย
โฟกัสเดียริสค่ะ เดียริสเป็นไรคะ ให้มาให้อาหารหมาลูก
ไม่ต้องให้อาหารให้อาหารผู้ชายกันดีกว่าไป
ให้อาหารหมาค่ะลูก
ให้อาหารผู้ชาย ให้มันคันจะเนี่ยแหละเขาบอกว่าการที่เรามาทำทานนะใช่ไหมคะคุณผู้ชมแล้วคุณก็จะได้บุญอยู่นั้นเลยดูสิฉันพองโตมากไม่ใช่หัวใจพองโตนะดีหู
อุ๊ยอุ๊ย คุณแม่ไม่อยากเห็นเลย
กินชิวๆกันแล้วเหรอเนี่ย คนมันเยอะมันมุงเยอะมันตื่น แย่งกันมันใกล้กันแล้ว เรียกมันไปดิ
คราวหลังต้องมีขันอุ้ยมาแล้วตัวเล็ก
น้องกลัวน้องกลัว
มาเร็วลูกมาเร็วมา
นี่เดี๋ยวฝั่งนู้นก็ได้
อุ้ยตัวขาวดำน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยตัวนี้สีสวยว่ะดิสามตัวน่ารักหมดเลยอ่ะสามตัวนี้หมาจรนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะเอ็นดู หุยนี่ใส่ดีด้วยอ่ะ
เพราะว่าเราอีแต่แท็กมันก็จะ
เดี๋ยวอาหารที่เหลือเราก็จะ ให้เพื่อนเจี๊ยบเอาไว้ทำบุญกับน้องอีกต่อไปเพราะว่าเพื่อนเจี๊ยบมาบ่อยกว่าเราแต่ว่า สัญญาไว้เลย
ถ้ามีโอกาสจะมาเรื่อยๆ
ว่ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาอีกเรื่อยๆนะคะถ้าวันไหนว่างวันไหนแบบสะดวกก็จะเอามาให้น้องๆตามที่เจี๊ยบได้พามาวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกอาจจะมีอะไรที่แบบว่าติดขัดอะไรเงี้ยขออภัยด้วยละกันนะคะก็จริงๆทำเทปนี้ขึ้นมาเพราะว่า มันตรงกับวัน Valentine เนอะเรามอบความรักให้กับผู้คนไปแล้วรอบนี้ก็อยากจะมอบความรักให้กับน้องๆสัตว์เนาะที่เขาแบบขาดแคลนความรักนะบางตัวนะน้องๆบางคนก็ ไม่มีบ้านไม่มีคนเอาอาหารมาให้นะคะมามอบความรักที่เรามีอ่ะให้กับน้องๆอีกหลายๆตัวที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆที่เขาไม่มีบ้านไม่มีอาหารกินนะคะในวันนี้ก็อยากจะ เนี่ยบอกกับทุกๆคนที่ดูในคลิปนี้นะคะว่าจริงๆแล้วความรักมันมีหลายรูปแบบเนาะการให้น้องหมาก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเนาะเป็นการแบ่งปันความรักของเราให้กับน้องหมานะคะไงใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Dearis Doll ด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ Happy วัน Valentine